ปูนันทนาโหสิริ แพ้คดีสัญญาเงินกู้ สอง ล้านบาทแก่ลูกหมี ด้านทนายเดชา ทนายลูกหมีลั่น สามสิบ วันไม่ชำระ สืบทรัพย์ ขายยึดทรัพย์ ถ้าไม่มีฟ้องล้มละลาย สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาติดตามหรือรู้จักกับ คดีของคุณปูนันทนาโหสิรินะคะ อดีตดาราและก็นางงามนะคะ อาตอนนี้ศาลตัดสินแล้วนะคะ แพ้คดีกับ คุณลูกหมี เป็นข่าวต่อเนื่องกันมานานนะคะ ในเรื่องที่เธอได้ทำสัญญากู้ยืมเงิน แล้วก็จ่ายเช็คเด้ง สอง ล้านบาท ยืดเยื้อมาตั้งแต่กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็มีการออกรายการทีวี แล้วก็มีอะไรยังไงหลายอย่าง เรารู้จักเกี่ยวกับคดีนี้ไว้เพื่อก็เรียนรู้ไว้ รู้เขารู้เราก็ไม่เป็นไร อย่างที่สองก็คือแบบอย่างไม่ดีเราก็อย่าทำ อย่างที่สามนะคะ เราก็พึงตระหนัก การไม่เป็นหนี้นะดีที่สุด แต่ถ้าเราเป็นหนี้แล้ว เราก็พยายามหาทางใช้หนี้นะคะ ไม่ต้องลีลา ไม่ต้องชักดาบ แต่กินหรูอยู่สบาย แล้วก็ออกมาท้าทาย อันนี้ก็น่ารังเกียจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศาลชนะหรือไม่ชนะ แต่กฎแห่งกรรมติดตามเรามาแน่นอนค่ะ โอเคค่ะ คดีนี้ยังไงก็ตามนะคะ ล่าสุด ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ศาลก็ได้พิพากษานะคะว่าให้จำเลย จำเลยนี่ก็คือคุณปูมัณฑนาโหสิรินี่นะคะ ชำระเงิน แก่คุณลูกหมีนะคะ อ่า เขามีการกู้ยืมกัน สอง ล้าน คิดว่าในเนื้อที่เขาส่งฟ้องศาลรวบรวมเอกสารอะไรยังไงต่างๆเนี่ย คือมันมีการจ่ายไปอยู่เป็นครั้งๆนะคะ ล่าสุดนี้นะคะ ศาลก็พิพากษาให้ชำระที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน สามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมดอกเบี้ยนะคะ ร้อยละสิบห้าบาท ร้อยละสิบห้าต่อปีของเงินต้นนะคะ อ่า ก็คำนวณไปนะคะ จนกว่าชำระเสร็จนะคะ โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป จนกว่าจะชำระเงินเสร็จสิ้นแก่โจทก์ อันนี้ก็คือคำตัดสินของศาลนะคะ ซึ่งหลังจากโพสต์นี้ผ่านไปนะคะ อ่า คุณลูกหมีก็ได้โพสต์ลงเกี่ยวกับในเรื่องการชนะคดีใน Instagram นะคะ โดย ระบุสั้นๆว่าในที่สุดก็จบ ศาลพิพากษาลูกหมีชนะผิดสัญญาเงินกู้ ลูกนี้ลูกหนี้ต้องชดใช้เงินค่ะ อันนี้ก็ รู้ไว้แล้วก็ เป็น เรื่องสอนใจเราด้วยนะคะ สู้ไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร เราก็เสีย คืออับอาย คนในครอบครัว ญาติ ญาติของฝั่งเราฝั่งสามีหรือญาติทุกฝั่งนั่นแหละค่ะ แล้วก็เป็นตราบาปทางสังคมนะคะ แล้วก็เป็นที่รังเกียจด้วยนะคะ การเป็นหนี้นี้มันมันไม่ใช่ เป็นสิ่งที่ภูมิใจ แต่ถ้าเป็นหนี้แล้วไม่มีเงินชำระหนี้นี้ก็ถือว่าน่ารังเกียจละ แต่ถ้าหากว่าเป็นหนี้แล้วพยายามนะคะที่จะไม่ชำระหนี้นะคะ แล้วก็แต่ใช้ชีวิตหรูหรานะคะ แล้วก็มา แสดงออกถึงการ ไม่ต้องชำระหนี้ อันนี้เป็นแบบอย่างที่ไม่ดี แล้วก็เราไม่ควรทำ สวัสดีค่ะ